เดี๋ยว อันซุปเจ้าเป็นยังก็ข่อยนักหนาก็ฉีดตลอดฉีด ประกาศครับปอกุ้งเผาครับอยากขายน้ำให้กับพวกอยู่ข้างหน้านี้นะครับเขาจะมาฉีดนักร้องครับ โอ้ย บังดูนี่ แล้วฉีดไม่ฉีดตรงไหนฉีดแต่หำผมครับพี่น้อง ซุปเจ้าเป็นยังกับหำข่อยกระดอกกระเดียบอ เดี๋ยวมันควักออกมาฟาดปากมัน เอ้าแสงสุพลต่อไปครับ
ไปไปไป
โอ้ยกูเมื่อย เธอมองคำทำไม
ทำไม
ฮะ
ก็เรารู้ไงว่าเธอจะมาอ่านกิฟไง
เขาไม่อยาก เขาเดี๋ยวกูพูดเอง
อ่ะ
เขาไม่อยากให้พวกเธอดูหำเขา
อ่ะ
เห็นแต่ก็ไม่เคยใบ เห็นแต่ก็ไม่เคยจับไม่เคยกำ ไปเมื่อเขาจับหำดู
เอา เป็นยังก็ย้อนมาตั้งที
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรนะพูดอะไรเห็นหน้าไม่ชัดล้างหน้าหน่อย
เอาเดี๋ยว วันนี้พี่ป๊อปน่าจะได้คะแนนเยอะกว่าเพื่อนนะครับ <laughs>
คือบอกแล้วว่าพูดไอ้รอแหล่ป๊อปน้ำเก็บเบิร์ดมานี่ไอ้ป๊อป
ครับ
อะไรนะ
โอ้ใช่
ผมต้องขอโทษพี่ๆที่อยู่ข้างบนด้วยนะฮะ ที่รู้สึกว่าโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย กูย่านกูบ่หอดบ้านจะไปสิดูกูตายอยู่ทั้งนี้ละ อันสีดกับสีดบ่เบิกหยางสีดใช่ไหมคุณนี่แหม ผมต้องขอโทษพี่ๆข้างบนด้วยนะครับที่ผม
ครับผม
กำลังยุ่งวุ่นวายกับขี้เหล้าเมายาคือเขาเป็นอย่างนี้ทุกงานพี่ ผมต้องขอโทษด้วย คือ อย่ามองลงมาข้างล่างนะครับเพราะมันเละเทะมากเลยครับข้างล่างนี้ขอโทษพี่ๆด้วยกันแล้วกันนะฮะ ผู้พี่เต้นให้เต็มที่นะครับ กินเหล้าให้เต็มที่แล้วมาอีกตรงนั้นอย่ามาตรงนี้นะครับมันเยอะมากแล้ว เอ้า
ได้ไง เดี๋ยวไปรับช่อกับคุณพี่แอลก่อนแล้วกันครับ
โอ
เจ๊กุหลาบขาวเขารอมาประมาณ
้
230 พันปีแล้ว
เขาชื่อว่าแอลเขากลัวคนจำไม่ได้เขาเลยเปลี่ยนเป็นกุหลาบขาวไม่ใช่เขากลัวคนจำได้เขาเลยเปลี่ยนเป็นกุหลาบขาวและจากกุหลาบขาวคนจำได้แล้วเขาก็เลยเปลี่ยนมาเป็นอะไรนะ ยังวะซื้อเรา
คือแต่เต้นถูกปะ
ฮะ
ฮะ
คนราศีกุม แต่เปลี่ยนมาได้ไม่ถึง หนึ่งอาทิตย์
แสดงว่าเขาเกิดราศีกุมเหรอ
กูไม่รู้ล่ะแต่ว่าเปลี่ยนจากไหนเขาก็จำเราได้เก่าล่ะ
ครับ